ไม่ว่าผมคุณจะทำสีหรือไม่ทำสี จะเป็นผมเสียหรือไม่ผมเสีย ถ้ามาทำเสริมสวยที่ร้านเราจะใช้ครีมทรีทเมนต์นะคะ คาราตินกระปุกนี้กระปุกเล็กๆ แต่เปี่ยมด้วยคุณภาพ ใช้แล้วผมลื่นดีนะคะ ทุกคนทิ้งตัวดี เราใช้ให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการที่ร้านนะ แล้วก็จะหมักๆนวดๆคลึงๆอยู่ประมาณสัก 3 นาทีโดยประมาณนะคะ ถ้าหากใครที่มีเวลาก็หมักไว้ได้ประมาณ 15 นาทีถึง 30 นาทีได้เลยนะ ผมเราจะได้นุ่มลื่นจัดทรงง่าย แล้วก็ทิ้งตัวสุขภาพดีแน่นอนค่ะ เอาลองไปใช้ดูนะทุกคนนี่ เราก็จะคลึงๆนวดๆคลึงๆนวดๆแบบนี้นะคะ หลังจากที่เรานวดเสร็จเราก็จะล้างผมให้สะอาด เน้นย้ำเลยว่าต้องล้างผมให้สะอาด หมายถึงล้างหนังศีรษะด้วยนะคะ ให้สะอาดเอี่ยมอ่องเลย เพราะว่าการล้างหนังศีรษะให้สะอาดนั้น หมายความว่ารากผมของเราก็สะอาดและจะทำให้ผมเราแข็งแรงไม่หลุดร่วงง่ายนั่นเองจ้า หากใครที่ล้างผมไม่ค่อยสะอาดจะเกิดอาการคันง่ายคันเร็ว แล้วก็ผมจะร่วงเยอะนะจ๊ะ แล้วก็เราพอล้างผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปเป่าแห้งนะคะ แนะนำนะคะ ใครที่ทำเองก็แนะนำเป่าแห้งภายใน 5 นาทีแล้วกันเนาะ อย่าทำให้หนังศีรษะมันชื้นนานนะคะ อาจจะทำให้เป็นเชื้อราคันหรือเป็นรังแคก็ได้เนาะ หลังจากที่เราเป่าแห้งนะคะ เรียบร้อยแล้วนะ สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเราต้องบำรุงผมอีกรอบด้วยน้ำมันบำรุงผม หรือว่าจะเป็นคาราตินบำรุงผมนะคะ ตามที่เรามีเลยจ้า